นี่หน่อยมันแข็งคือหยังนี่เลย
หลามามัมแน่
นี่ล่ะ
มันมันมันเป็นแบบ
อืม
มัมแน่
เอาไปให้น้องมามันแน่นะว่าสันมันเจ้าของสิบ่ให้นำบ่ละเธอเอาไปให้น้องมันแน่
อีหลาต้องเรียนแล้วล่ะ
อืม
เอาสบายอีกครั้งหนึ่งถุงมือ
ก็สิใหญ่พุ่นนี้จังไปโอ้ก็สิ
เครียดถุงมือใส่ค่ะเครียด
ไปสามปีตอนจังเอาไปเนาะ
สองปีพอแล้ว
แม่สิละเออเอาสามปีพุ่นนั้น
เสือลงให้น้องน้องมากินนมหนูเด้อนมลูกขอนใหญ่โพดมันอุดดัง
สามปีจังเอาไปอีนี่หนูนาริตะสามปีจังไปเขาไม่เหลือ
อาจจะต้องต้องเจียวให้มากแล้วมึงช่วง
บ่เห็นแต่
เข้าใส่โรงเรียนไสนี่
นะ
เข้าโรงเรียนไสนี่
แล้วแต่เจ้าแล้วลูกเจ้า
เอาอีหนูถุงมือก็อันเดียวลูกถุงมือไปใส่หนึ่งใส่เขียดโอ้ย
บางคนก็เจ้าไปเขาโรงเรียนสมนึก
ส่ง
บางคน
อยู่ไสล่ะ
ไป
อยู่ไหนโรงเรียนเรื่อง
อยู่เรื่องแล้วเรื่องใหม่น่ะ
อ่า
อู้ยเด็กหน่อยเห็นในการเรียนน่ะมันมีลูกคนนี่หั่น สัตว์เอ้ย
เอาอีอ่างอีอ่างกับเขาหันได้ล่ะ
เด็กหน่อยขึ้นมากันจังสั่นเนาะ
อันอย่างกับเขาโรงเรียนสมนึก
ไปถามอังอังปอไปฟังเสียงหน่อยคุยกันสัตว์เอ้ย
อันตัวน่ะอยู่ชั้นสี่ ชั้นสี่แล้ววิมันกับเขาสมนึก
ขี้แตก
แล้วก็เว้าไทยน้อยล่ะเนาะ
หลังอาบน้ำ รอให้ป้าเช็ดดากให้แม่นบ่
ก็เว้าไทยหา จังน้อยก็เว้าไทยหาอีพ่อบิ๊กแหม
โอ้ยมาเว้าไทยเด้อเว้า
หาผัวมึง มันเอาไปเขาโรงเรียน
ก็สร้างอย่าให้มาเว้าไทยบ่มัก พูดอีสานค่ะ
สิดา
เอาเป็นภาษากลาง
บักอันนี้ก็ได้เนาะเขาเขาโรงเรียน
อุ้ยอยู่แถวก็เว้าไทยเบิดล่ะยาย
ก็จะเอาไป
ฮอดเวลานั่น
เขาไทยเบิดนั่นล่ะ
ก็จะเอาไปวัดวัดอันโรงเรียนวัด
โรงเรียนบ้านโคกกอกหินเหล็กไฟ <laughs>
โรงเรียนวัดผู้กันเนาะ
จะสิบอกจะสิบอกลาโปกโปกสิ
เออ มันบอกมามาเรื่องเก่าเล่าเก่าล่ะมันบ่หรือว่าภาษาอังกฤษบ่ลูกเว้าภาษาอังกฤษบ่
บางอย่างคือเจ้าเหรอ
ไป
อยู่เรื่องบักนิโกกับเอียกับน้องมันนั่น
ผู้ใดมา
บักเอียงบักคนมันอาจารย์บักเอียงซั่นบักมันเป็นกูไพ่หั่น
รู้จักบ่รู้จักเด้อ
บอกเล่ากินตับคงถือกระแดกไว้หัวก็เก็บท้องลูกนิโกไม่เคยได้ยิน
ให้เว้าไทยแล้วบ่ยะเราเล่าใช่เว้าไทยแล้วเล่า
อ่ามึงบอกกูดิเอ้ยกูมาสั่งมันนี่ไรดิแม่กูเว่าไทยให้หนังกูอยู่ซื่อๆให้กู
เอาให้ร้าน
อย่าพูดไทยให้ฟังหน่อยยายพูดไทยให้ฟังหน่อยเร็ว
ให้ร้านบอกให้
ยายพูดไทยให้ฟังหน่อย พูดกลาง
เว้าเว้าไทยก็ได้แล้ว
เอาลองพูดให้แฟนคลับฟังดิพูดชัดไหม
บ่บ่บ่อีเหงาผู้เฒ่าอู้
เอาก็พูดว่าไม่พูดให้แฟนคลับฟังก็เฉย
ปาน บ่เอาเว้าไม่เว้าเว้าบ่เป็นกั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 น
พูดเป็นอยู่แต่ไม่ชัดมันวะ
มาแล้ว
ม่วนสิใครแน่อยู่บ่มันสิใครกว่ายายเทพอยู่ดอกใครกว่าพยาการอยู่ดอก
โดน โดนเฮ็ดหิวนม
เลขเจ็ดเหรอ
ไม่ค่ะ
อันสอนก็ว่า อันอิหยังก็ไอ้เอาดาวมันดามเนาะ
อืม
ไอ้หนูพูดอะไรว่าซั่นแม่ว่าให้มันเนาะ
ไม่หยังหนู
มีนมบ่ล่ะหมดบ่
คือจังย่างอยู่เด้ออยู่ใส่เฮ้ยเขียดตาไปใส่เฮ้ย
นี่ไง นี่ไง
เออเออย่างอยู่หน่อยอยู่มาพอได้กิ อยากนอน
แน่นอนนะว่าป่วยโรคสูง
กินเท่ากันกินเท่ากัน
อืม แต่ว่าขันอาบน้ำมันก็หนาขาวเนาะแต่ว่าขันสาวๆมาถึงหาเลยอะ
อืม ว่าไง
ขันใบมาขันใบมาหนามันจะขาวโลด
มันเป็น มันเป็นมือมันเป็นนั่นมือแดงมันสิอีหยังล่ะนี่มันก็แหล่เขามุดมัดมุดมัดแห้งบุ้ย
ชักว่าไง ว่าไง
กระทะ
อยู่แห้งไหล
กระทะกระทะให้ที่เธอที่นั่นซื้อเอาที่เบอร์
ใส่ลายเน็ตเด้
โอ้ย
นอนนอนอยู่นี่ยายโอ้ย
นี่
แต่แม่ยายแล้วอันแห้งรับโทรศัพท์อยู่หูตัวนั้นแล้วหาโทรศัพท์นั่นยายสุม
เป็นยัง
เอาเรารับโทรศัพท์อยู่นี่
อีหยังก็ยายเอาเอาไปก่อนหน่อยแฟนคลับฟังหน่อยยายแฟนคลับจะได้หัว
อันอันเราว่าอัน
บานนี้
หาโทรศัพท์โทรศัพท์เรารับอยู่หูนี่เราหา
เออ
หากินน้ำมันนั่น
โอ้เว้าหูอยู่ก็หาเราทับบ่
เออนั่นไม่ยายเนี่ย
แต่ว่าในแต่ว่าถือในหัวนั่นได้ว่าได้คุยสายบ่
คุยแล้วเนาะคุยอยู่เอาอยู่ว่าสันนี่หัวคนหัวควนหัวคนในป่ามันหาเจ้าหาหยังไม่หาหาโทรศัพท์เจ้าเว่าอยู่หูเจ้าเนี่ย
เออไปเล่นตลกได้อยู่อันนี้ก็ได้บ่กินมันบ่
อัน
อิหยังหนู
เออ
หนูเอ้
อันแม่ว่านั่นสิสิอันเอาเขาใส่หันละเขาให้อีต้อย
ย หนูเอ้ย
ผมนี่บ่มีลงมันแต่สีอย่างเดียวเนาะ
อืมผมผมมันติดตรงดีดิมันสียาวเลย
ฟ้าแฝดบ่นี่ฟ้าแฝดบ่นี่สองคนนี่
นี่ไปหายางมามัดผมดู
รวยรวยบึ้งแน่นั่น
อ้าวผมว่ายังตีแล้วเลย
ตีอยู่ดอกเฮ้ยปาดอยู่ดอกเด้อ
อืม
นาดิตะ
บ๊ายบายนะบ๊ายบายเร็วบ๊ายบายบายสกกล่องเร็ว
ฝัน
ตาน้อย
โกง เอ้ยล่ะ
อีหนูหิวนอนหรอบ่นอนบ่นอนบ่นอนบ่
เมื่อเมื่อใดมันนอน
มื้อเช้านี่ขี่สองเทื่อตื่นขึ้นมานั่น
อืม
สามก็ทีนี่
อืมมื้อเช้านี่เทื่อนึงตื่นมาแล้วก็นอนตื่นเทื่อนึงก็นอนครึ่งชั่วโมงก็ขี่อีก
อืมอืมอืม
นี่น้องคือสี่กระดูกฮะ
ความมันกระดก เอา
เอาขวบไปนี่เมื่อวานนี่ความละโมบไปว่าเป็นยกข้อพูดลงไม้กับพูดลงลงตึกยกก็ว่าพูดพูดลง
ผมแม่โอผมแม่
ผมเป็นตะหัวอีหนู อีหนู อีหนู
ยันว่าบ่ค่อยยกอันค่อยยกขา มันบ่ยกขา มันยกตั้งแต่มือมัน
วันนี้คุณยายตื่นแต่เช้าไปอำเภอมา
เออ
ถาตนบ่ยาย
ห่วย
แต่แต่สิบชั่วโมง
ไปตั้งแต่สองโมงกว่าเด้สองโมงกว่านี่มันก็สิในดาวเที่ยงกว่านั่นละ
มาเบิ่งตามาเบิ่งตา
แหละก็แล้วแล้วเนาะอันมานั่งท่าอยู่พี่
ก็สิแล้วก่อนเที่ยง
บัดนี้อั่นเอกสารครบแล้วแม่นบ่บัดนี้
บ่แม่น
ครบแล้วแม่นบ่เรียบร้อยแล้วแม่นบ่
อืมๆบ้านนี้บ้านนี้ไปบ้านนี้นี่
เรียบร้อยแล้ว
เอา เอาไปนำเสอะสองนี่
ไปเห็นอยู่ไสล่ะ เอกสารยาย
ก็นำหมอลำนี่กับยายนี่
สรุปเห็นแล้วแม่นบ่ ตู้กันไปตู้กันมาอยู่กับเอกสารก็ได้
เอาก็อยู่นำบริษัทนี่ล่ะ <laughs> มันบ่อยู่นำผู้อื่นดอก
ก็ว่าแล้วตัวอยู่หันบ่มีว่ะ
มันหลงทีป
ไปพาว่าโอ๊ยข้อยบ่ได้เมี้ยนไว้เด้อยายว่าซั่น
อือ
พวกเจ้าไว้ไสว่าซั่น
อา
ยายก็ว่าบ่ได้กูเอาให้ยังไปแล้วเด้ติ
โอ๊ยบ่รู้จักแล้วเนาะ
บ่ได้แท้
อันลูกก็ลูกก็เสียชีวิตมาแล้วบาดแม่ก็กุ้มจักแม่นหยังต่อหยังแหน่ให้หูบหน้าหูบหลังหั้นสิรู้จักอิหยังเสียเบิด
เน็ต
ไปไสตุ้ยไปไส
นั่น
โอเน็ตโอเน็ต
อันนี้ข้านเบิ่งหรือยังย่างไปไปนี่
เนี่ยมันยากเป็นหรอเฮ้ยปะ
ย่างเป็นแล้ว
ก็ว่าอยู่
แต่ว่ายางให้แข็งกันบ่
นี่อันสองเดือนสามเดือน อันแม่มันบ่เบิ่งปากมัน
อันอันนี้
มันไข้แตกโปก
อันนี้ก็น่าคือคนเกาหลีเด้นี่น่าคือคนเกาหลีคนจีนเด้อ
อิหยัง
คือพวนค่ะ
อิหยัง
เบิ่ง
ว้าย
หัวแข็งคือพวน
มึงทาแฝดติ
นั่นน้องอีเข็ดนี่น้องอีเข็ดเออน้องอีนี่
น้องแท้นี่เห็นบ่ พ่อแม่พ่อเดียวกัน
พ่อเดียวกันคนละแม่
คนละแม่
อีหนูคือบ่ความบานเนี่ย
ตกตาย
มื้อเช้านี่ก็จับคอมอยู่เดะ
หาเลยกูละเสียว
ใช่ไหมคะ
อย่าเลยลงไปหาสอบเขา
แม่นบ่
ที่อันตักใส่ให้เขาให้อีต้อยเอาไปหุงสู่อันพวกอันนั้น.